คุณมาทำอะไรที่นี่
คุณทาง ผู้บอกคุณเหรอคะ
ผู้เขาเป็นห่วง กลัวคุณจะทำอะไรที่มันเหมือนทำร้ายตัวเองเหมือนคราวก่อน
ฉันก็เกือบไปแล้วแหละ เพราะฉันอยากให้สองคนนั้นได้รับกรรมที่ทำไว้จริงๆแต่ฉันจะต้องมีสติ และฉันจะไม่ยอมให้ความโกรธครอบงำฉัน จนฉันทำอะไรโง่ๆแบบครั้งก่อนอีก ถึงฉันจะฆ่าสองคนนั้นตายไป ฉันก็ได้แค่ความสะใจ แล้วสุดท้ายฉันก็ต้องติดคุก แต่ถึงยังไง ฉันก็ต้องทำให้สองคนนั้นได้รับกรรมที่ทำไว้ให้ได้
ถ้าอย่างนั้น ผมก็มีอะไรจะบอกคุณเหมือนกัน
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทวีรัตน์นัดเจอคุณกลันดา ภรรยาของท่านตรี
นักการเมือง ที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีเหรอคะ
ที่บริษัทของนายทวีรัตน์ กว้านซื้อที่ดินทำเลดีได้ในราคาถูก ก็เพราะว่าติดสินบนเรื่องข้อมูลที่ดิน ที่กำลังจะถูกเวนคืนเพื่อทำถนนล่วงหน้า และน่าจะรวมถึงเรื่องการฮั้วประมูลโครงการอื่นๆอีก
เดี๋ยวขอเซลฟี่ด้วยนะคะคุณดาวฉันติดละครคุณทุกเรื่องเลยค่ะยินดีเลยค่ะค่ะ อีกนิดนึงนะคะ
รัฐนี่เขาใช้คนใกล้ตัว เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้ตลอดเลยสินะ
เพราะเขาไม่เคยรักใครจริงๆนะสิครับ ถ้าแผนเรื่องติดสินบนไม่สำเร็จ เขาคงจะหาวิธีอื่น เพื่อให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ คุณเองก็น่าจะรู้ดี